สวัสดีค่ะท่านผอ
อ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับเชิญเชิญก่อนเลยครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่เจอกันนานเลยนะครับช่วงนี้
ค่ะ โอ้ยคิดถึงจังเลยค่ะผอ ค่ะแล้วเป็นไงบ้างคะช่วงนี้ผอสบายดีนะคะ
ก็เรื่อยๆครับคุณแอม
ค่ะมีอะไรให้ฉันรับใช้บอกได้นะคะ
ครับขอบคุณมากครับคุณแอม
จ้ะสำหรับโปรเจกต์นี้นะคะผอขา ผอลองพิจารณาดูนะคะว่ามันจะเพียงพอกับการตัดสินใจโปรเจกต์นี้ให้กับดิฉันหรือเปล่า
หยุดเถอะค่ะ หยุดทำร้ายสังคมด้วยการทุจริตคอร์รัปชัน ทุจริตต้องได้รับโทษ พบเห็นอย่านิ่งเฉย